สวัสดีครับ มาพบกับผม 9Golf English คลิปนี้ขอเสนอคำว่า
Aboard.
ถ้าสะกดเป็นสำเนียงคนอเมริกันจะออกเสียงว่า
A B O A R D.
อ่านว่า
Aboard.
แต่ถ้าสะกดเป็นสำเนียงคนอังกฤษจะออกเสียงว่า
A B O A R D.
อ่านว่า
Aboard.
เป็นคำกริยาวิเศษ หรือคำบุพบท แปลว่า บนรถ บนเรือ บนรถไฟ บนเครื่องบิน บนยานพาหนะ ไปทาง ไปทางข้าง มาดูประโยคตัวอย่างสำเนียงคนอเมริกันกันนะครับ
Today, Irish Rail says there is no smoking aboard trains.
แต่ถ้าเป็นสำเนียงคนอังกฤษจะออกเสียงว่า
Today, Irish Rail says there is no smoking aboard trains.
แปลว่า วันนี้ทางการรถไฟไอริชบอกว่าห้ามสูบบุหรี่บนรถไฟ ถ้าคุณชอบคลิปนี้และอยากให้ทำคลิปต่อไปอีก ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆ และกดติดตามกันด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ